สวัสดีครับพี่น้อง
ได้เวลาทำการแสดงกันเต็มรูปแบบแล้วขอให้พี่น้องมีความสุขในการรับชมหมอลำด้วยพี่น้องเอ้ย ก็เป็นอะไรยากแต่นั่นเนี่ยเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับวันนี้อาจารย์นักดนตรีนะครับเพชรลำเพลินแบนนะครับฝากความสุขนะครับช่วงนี้ทางคณะกรรมการขึ้นกล่าวเปิดงานนะครับให้กับหมอลำเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจขอเรียนเชิญครับท่าน
เดี๋ยวผมว่าสวดๆพี่น้องครับ ผ่านไปช่วงแรกครับพี่น้อง ช่วงที่ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเช็คความพร้อมนะครับจากพระเอกตุ๊กตระการชัยตุ๊กตะไลแตกฝากไปนะออกอกอ่อมใจและเพื่อนเพื่อนสุภสุคนนะครับตอนนี้นะครับทีมงานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมแล้วนะครับพร้อมที่ทำการเปิดงานคณะกรรมการจัดงานนะครับขออนุญาตนะครับส่งไมค์ต่อให้กับคณะกรรมการเปิดงานนะครับผม
แล้วครับอาจารย์ครับครับ มาเพื่อครับ
ฮะ
มาเพื่อครับ
พ่อกับลูกกับเมีย
เออไปครับไปครับไปครับ
เดี๋ยวลูกถ่ายคลิปแป๊บนึง
อ๋อ
มา
นั่นคือเพื่อนป่ะ
เออ มาถ่ายคลิปกับตัวนะ
เออครับครับครับ
ผมว่าเจอ นั่น
เอาบ้านอาจารย์ก็อยู่ครับ
แม่นอยู่ไกล
มึงคนเหรอไปไปวัดกันนะ
ไปเจภูมิมึงกลับมาเหรอ
ฮะ
ไปเจภูมิเกิดเหตุมึงกลับมากลับมาหนีแล้วมาหนีออกมาหนีเลย
ไปยังครับเพื่อน
ครับครับสวัสดีนะครับ
ไปงาน เฮ็ดบุญผู้เฒ่า
โอ
ผู้ชายแม่
้
พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะอ่าเพราะว่าจะมาจาก
เฮ้ยถึงก็ครับ
อำเภอต่างๆนะครับหรือว่าอำเภอพ้นของเฮานะครับ
มึงใครก็ว่า
ไปกาเซียนมึงกลับมา
ครับมื้อนี้
เรื่องเรื่องหมากับห้างกับแก้วปะ
คณะกรรมการจัดงานงิ้วรุ่นที่เจ็ดสิบเก้านะครับ
พาหมาไปหางูมาคือหมานกับว่า
มือเศร้า
ก็ได้จัดงาน
กูก็ไปใช้เรื่อยเลย
มือเศร้าไม่ได้ไปมือออกก็เศร้า
เพื่อเฉลิมฉลองให้เจ้าพ่อเรื่องหวายนะครับซึ่งใน
ไม่ต้องกะ
ไม่รู้เจ้าว่าหนู
งานเนี่ย
ไม่รู้เจ้า
ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับซึ่ง ที่คณะกรรมการได้วาดหวังไว้ก็คือทุกกิจกรรมนะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยแต่มีความสุขนะครับมีความสุขสนานนะครับเนาะ
เขากินปลาไว้ครับอาจารย์
ที่สำคัญก็คือมากราบไหว้น
บ่
เนี่ย
ะครับเจ้าพ่อเรื่องหวาย
ไม่พูดกันออกมานี่เลย
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับมื้อนี้
เพราะอ่าอาจารย์ เราเป็นผู้ฝึก
ก็มีคณะหมอลำเนาะที่จะมาแสดงให้ท่านได้รับชมนะครับ
กับเจ้าเรื่องก็สอบครับพี่น้อง
เหมือนที่กล่าวเมื่อสักครู่นะครับก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มีความสุขนะครับ
ว่ามันมาหางานน้ำเขาเจ้าไหม
เพราะฉะนั้นหมอลำอาจจะเล่นม่วนเนาะอาจจะเล่นสนุกสนาน
จะมาเกี่ยวงานเยอะๆครับ
เพิ่งมา
ครับ
จังใดก็แล้วแต่เนาะทางกันกับ
ไม่มาใจเกียร์ปีที่แล้วบ่ได้มา
ครับ
กับเบิ้งแย่งกันโดยไงนะครับเนาะเพื่อกระทบกระทั่งกันกับให้อภัยกันนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าคณะกรรมการก็คิดว่านะครับมื้อนี้จะเป็นวันแห่งความสุขนะครับคณะหมอลำเองเพิ่นก็อยากเล่นสิ่งดีๆสิ่งม่วนๆให้ทุกท่านนะครับ เพื่อนบอกว่าตอนนี้นะครับคณะเพื่อนบอกว่าเพื่อนอยากจะแสดงนะครับอยากให้ท่านได้มีความสุขนะครับเพื่อนก็ถามว่าทั้งลางนี่พร้อมไปนอกครับเนี่ย พร้อมฟังไป อ่าพร้อมไปพร้อมครับเนี่ย อ่าพร้อมขอเสียงตบมือดังๆครับ ครับก่อนที่จะรับฟังก็อยากให้ท่านประธานเนาะได้ให้โอวาทและก็กล่าวถึงที่มาที่ไปของการจัดงานอีกครั้งหนึ่งครับขอเชิญประธานจัดงานรุ่นที่เจ็ดสิบเก้าครับผม
ผมติดตามมา
คือตัวผม
ติ๊กต็อก
หมื่นเก้าแต่ว่ายุคอ่ายุคสองสามพันกว่า
เอาบักดูมันได้หลายบาทเนี่ย
สวัสดีพี่น้อง
เราเราบอกผม
ชาวเมืองพลทั้งหลาย
ผมเขาไปเดี๋ยวเราอยู่แล้วผมไปอย่าง
ด้วยคณะกรรมการจัดงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่เจ็ดสิบเก้ารุ่นที่เจ็ดสิบเก้านี่หมายถึงว่าการจัดงานของเมืองพลนี่มามาถึงจุดนี้แล้วเป็นเวลาเจ็ดสิบเก้าปีนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวตลาดเมืองพลและละแวกละแวกใกล้เคียงนะครับชาวชาวจีนเก่านี่ก็คือได้จัดงานประจำปีมาจนมาถึงลูก
คนครับพี่น้องคนกำลังมาครับพี่น้อง
เพื่อ
งานฟรีครับพี่น้องงานฟรีมันครับ
บ้านเมืองเฮาอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยหรือปราศจาก ศัตรูที่ก้าวไกลอยากให้พวกเขาทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในอนาคตต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่น้องเปิดงานเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่พ่อบ้านประธานเมืองอำเภอพลนะครับที่ให้เกียรติมาทำการเปิดงานในค่ำคืนนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเป็นแฟนเพลงเด้อนะครับจะเป็นหน้าที่ทีมงานเพชรลำเพลินจะได้ทำการแสดงสู่สายหูสายตาของเป็นแฟนเพลงนะครับขอให้เป็นแฟนเพลงทุกท่านนะครับขอบคุณทุกหน่วยงานบริษัทห้างร้านเอกชนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับท่านนายอำเภอนะครับผู้นำหมู่บ้านนะครับขอบคุณหลายๆเป็นแฟนเพลงทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆเด้อวันนี้หมอลำเพชรลำเพลินนะครับภายใต้การนำทีมงานของหัวหน้าผู้นำทีมงานพรพิรดี แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับนำความมวลความเสริมมาฝากพี่ฝากน้องเข้า
ครับ
อำเภอพล ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆได้กันรับชมหมอลำเพชรลำเพลินในคำพูดครับผม ขอบคุณไปยังเสียวิจิตรโปรโมชั่นด้วยนะครับที่นำพาทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับมาให้พี่น้องในเบื้องกัน และก็มีรับแฟนเพลงทุกท่านนะครับหน้าเวทีและก็มีรับแฟนเพลงที่รับชมทางไลฟ์สดด้วยนะครับขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในการรับชมหมอลำเพชรลำเพลินในค่ำคืนนี้ครับผม
ตลกกับว่าเรียนเพราะว่ามันเรียนฮอตตีสอง ตลกไปตลกไปเรียน เขาร้องเพลงแล้วก็เขาไป แล้วประมาณ บ้านหัวหน้าวง
จากแดน ดินเดือกศิลาอาริยปีศาจ
แล้วคอนเสิร์ตช่วงแรก
สู่ตำนานหมอลำเพลินร่วมสมัย ช่วงเวลาความบันเทิงจากนี้ไป ร้อยดวงใจสู่หมอลำเพชรลำเพลิน หมอลำเพชรลำเพลินร่วมกับ น้ำปลาร้าตราบอสจีเทค ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ขอนำพาไปและแฟนเพลงทุกท่าน พบและสัมผัส ผลงานการแสดงของทีมงานเพชรลำเพลิน ได้ในโอกาสนี้ เชิญครับ
ขอ พนมมือนอบ ยกใส่พระเสียนสี ขอพึ่งบารมี กราบพระคุณผู้ทาน ให้ซอยสู้ซอยคำ ซอยดันให้ดังโด บ่ผิดหีดผิดองค์ ให้เสียงมวนกอง ฝากบัดลูกหลานนี่โอ ลำและให้สอดแจ้งอีกซ้ำ ให้คนมักในลำเพลิน เออ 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 ลูกอัญเชิญพานทุก กราบวันทาขมานอม กราบวันทา พระผู้ เจ้า
หมอลำ สองร้อยกว่า แต่ทำวงใหญ่คณะอื่นนะครับเขาเจ้ารับงานสองแสนห้าสองแสนแปดแล้วแต่ระยะทางไม่ไกล แต่ว่ามานี่เขาเจ้า แสนแปดหรือสองแสนเนี่ยเพราะว่ามันเรียนมาตีสองนะไปสอดแจ้ง ครับงานนี้เขาอีกใจประมาณนี้นะครับ
พระครูพ่อ สอนสำเนียงมา พระครูอาจารย์โรงเรียนที่สอน องค์ศาสตร์องค์ศิลป์เทพไทยเทวา เหตุของยายตาสอนศาสตร์มาเสริม
ทุกศาสตร์ทุกศิลป์คือครูช่วยเติมได้สร้างได้เริ่มวงเพชรลำเพลิน
บอกว่ารู้ พระครูสอนมา น้อมจิตน้อมใจทุกเทียนดอกไม้บูชาให้เพชรลำเพลินเดินหน้า ช่วยคำชู แฟน
โอ้ยพวกข้าน้อยขอขมากราบก่อนพวกข้าน้อยขอขมากราบก่อนจะรอดอกไม้ไหวอ่อนยอผู้ให้ซอยหน่อยเสียงสมดังใจให้เป็นเพชรจ้างใส่ในการลำที่ออกให้มาพอให้สาลือบอกต่อให้มาพอให้สาลือบอกต่อและเพิ่นที่ก็มาควรแม่แดนไทยก่อนออกสายยกมือไหว้ขึ้นฟ้าขอน้องบูชาพระครูเจ้า โอ้ยน้อละทางผู้ฟังเอ้ย โอ้น้อ พระคุณครู ยกเอาไว้เนื้อหู ให้ใส่หัวน้อมรำลึกพระคุณท่านสรรสร้างแต่สิ่งดีละนา โอ้ย ละทาน ผู้ฟังเอ้ย โอ้น้อยอมมีศรัทธาเอ้ยเพชรลำเพลินสิออกโอ ถวายโตพระผู้แล้วถวายโตพระผู้แล้วให้เสียงกองดอกบัวนี้ขาดเอ้ย เราบูชาพระครูผู้สอนมา น้อมจิตน้อมใจ ทูบเทียนดอกไม้บูชาให้แม่ยอมเธอ ช่วยคำชูลูก
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ทำนี้ครับพี่น้องไม่พอครับที่นาช่องนี้พี่เจ้าปากฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อผ่านในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ